โอ้มันแน่นท้อง ย่างไรมันไปไปบ่ไหว
โอ้ได้พักแถมพอมักหลายเลยพุ่น
โอ้โห มาซื้อมาซื้ออีกเด้อบลังนี่
ไปละ ติดเครื่องมันไปปลูกน้ำเด้อพี่น้องมาทีนี้
เอาเครือมันไปปลูกเอาแนวมันนำ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
จ้าเออไป
ไปเชิดขอบคุณหลายๆ
เออ
มาเถอะมา
เออ โอ้รถขนมัน หนาวบ่พญาวัฒน์ โอ้ผ่ากันสิรุดพ่อผ่าบ่ฮะนี่ โอ้ <laughs> ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับผมเจอกันช่วงบ่าย ลูกค้าโทรมา
สวัสดีค่ะ
ให้เก็บข้าวโพดให้ครับ เดี๋ยวสิไปเก็บให้เขาครับเดี๋ยวเขาสิมาเอา เอา
เก็บให้เขาก่อนค่ะเขา
อืมจักเอาจักบาทก็บ่รู้หรอกเก็บ
เขาจะเอาหลายบาท
เอารายบาทอยู่ เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ
สองสามร้อย มื้อนี้ก็ไปส่งมาโอ้โห
เออ ขายเบิดมือเลยพี่น้อง กินข้าว เช้าก็ประมาณสิบสองนาฬิกา
เต่าเที่ยงร่วมกัน
เช้าเที่ยงกินเวลาเดียวกันเลยครับประหยัด ประหยัดแห้ง <laughs> เดี๋ยวเก็บเบิดแล้วก็สิตัดต้นออกก็สิไถปลูกใหม่เลยเด้อครับ
ต้นว่าสิมาเอาหมดแรง
อืมต้นเดี๋ยวสิมาเอามื้อนี้แหล้ว ถ้าเบิ่งเขาสิได้มาบ่เขาตอบมายัง
ตัวมันแล้วว่าหมดแรง
เต อ๋อ ต้นนี้ก็มีแต่คนถามเลยครับนี่ถามหลายคนแล้วถามหลายเจ้าแล้ว แต่ผมก็ถ้ารับปากผู้ใดไปแล้วก็ต้องให้เขานะ เดี๋ยวเก็บข้าวโพดกันพี่น้อง เก็บไล่แถวไปเลยวะ วัดนาเขาถ้าตัดปลายบ่ดีบ่ ตัดปลายตัดปลาย นี่ดีเก็บเลย กระหลอกกระเตียเขาก็มักแท้แต่ฝักใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งมันฟัก
ได้ยีดอก ไป
ไม่ได้เนาะ
ที่ได้ ว่ามันใหญ่นี่เด้ เก็บไปเลย ฝักใหญ่ใบโต ไหนแล้วนี่ อื้อแล้ว โอ้แดดข้างนอกยามบ่ายๆ ฝักใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้สวรรค์ข้าวโพด ถ้า ปลูกยามได้สิได้แบบนี้อีกว่าทีนี้
อืมเรื่องฟักหนู
เนาะเบิ่งล่ะ
โอ
อื้อพี่น้อ้ง
ย ปั้นข้าวโพดหวาน
เบิ่ง
เราจะเสีย
ถ้าว่าปลูกรอบหน้าบ่ได้แบบนี้เนี่ยโอ้ยคือจมหาเลยเนาะ คือเห็นรอบนั้นเด้รอบนั้นเด้เนาะ
ใส่ปุ๋ยบำรุงฟักเด้อ
ตัวนี้น้ำน้ำดอกไม้สีทองเลยครับ กำลังออกดอก
เหลือหลายบ่เท่ากู
เหลืออยู่ พอได้อยู่
ได้อยู่
ใส่ทุกก้อนเดี๋ยวจะไปเก็บอีก
อืม
ใครเนี่ยเนาะลมมันพัดเนาะเย็นดี นี่ได้มีโฮมกล้วยพี่น้องนี่ อยู่โฮมกล้วยครับ ถ้าบ่ได้ปลูกกล้วยไว้บ่มีหม่องอยู่ได้นี่ <laughs> เพราะแถวนี้ปกติก็บ่มีต้นไม้อยู่แล้วนะ
ปลูกกล้วยได้เป็นโฮมพอดี
ต้นกล้วยได้เป็นโฮมเลย ข้าวโพดก็ ใกล้เบิดแล้วมั้ง เหลืออยู่ขายได้อีกจักร้อยแล้วเนี่ย
โอ้
อืมฝักใหญ่ๆนะ
ตะอ้วน ผักข้าวโพด ใหญ่โพดเนาะ
โอ้เสียแดง แดงแม้กระทั่งปาก ใช้ของฝาก
บ่มีแนวฝากเลย
แดงเสือก็แดง
อันโอ้นี่บ่อันที่อันลงคลิปกันนี่โอ้งามดีจ้ะ
นี่แหละ
เก็บเบิดแล้วแหละอันสลัดสลัดกำลังลงมา
สลัดกำลังปลูกใหม่
สวนขึ้นสวนนี่ปลูก อัน
อัน
เขาอะไรอยู่ดิ
เออเดี๋ยวไปเก็บอีก
ผมเท่าไหร่ตรงไหน
เศร้า
ยี่สิบบ่เออ
หาคือรวยนะ
นี่ยังด้วย โอ้มีแต่ของปลอมหรอกเฮ้ย
โอ้ขอปลอมมาเอาถอดมา
โอ้บ่บ่มาเฮ็ดสวนอยู่นี่นะเฮ้ย
เออก็เฮ็ด
คืออยู่คืออยู่
เออคือ <laughs> บ่มีเวียกเนาะเจ้า
ได้อยู่ได้กินน้ำสวนนี่แหละ
อือ ข่อยแล้วบ่มีหม้องใดเฮ็ดได้เฮ็ดหยังเลย
สิ
วินบ่นี่
เนาะ
ยิ้มอ่ะ
ข้าวโพดหวานจ้า
เออ
จ้ากะหันไปหากล่องโดนๆเลย
<laughs>
ได้กูกูสิ
จ้าหันข้างใส่บ่ <laughs> หวานบ่
จ้าคือคนใส่กล่อง
แซ่บ
หวานแฮง
อืม
ชอบอยู่ เยอะ
ข้าวเหนียวหวาน
มันมันมันสิมีอีกบ่มันมีแค่นี้บ่
เออเบิดแล้วนี่
อ่ะ เดี๋ยวเราสิโฆษณาให้
สิให้เขามาตัดสิให้เขามาตัดเอาต้นอืมบ่ต้องไปโฆษณาแล้วมันเบิดแล้ว
เนาะ
อืม
บ่คันมีคนนั้นก็สิบอกให้เอาไปให้
เปิดขายหมู่บ้าน
อืม
มื้อนี้ก็ไปส่งอบต ส่งครูนำบ้าน
แม่กินกับข้าวสวยเลยแซ่บ
<laughs> กินกับ
เอ้ยมักของใหญ่ๆยาวๆซั่นล่ะ
อืม
อืม ไม่เลือกไม่ไม่ได้บ่มึงซื้อ
<laughs> ไอ้เย็น
ยายปลาสลัดให้แม่ยาย
หมอตกกำลัง ตกกำลังออกมาผมก็ไปง่ายดอกเนาะ
เอาจากบาทสลัดบอกไปเลยนะ
อืม
รับแล้วจะบาทหนึ่ง
เอากี่บาท
ซื้อรถเจ้ารถเจ้าบ่ได้มา <laughs> ดุ
เอาน้ำเอาน้ำ
รับรองตะลึงสลัด
ปลาไหนจะยี่สิบบาทเนี่ยยาย
เท่านั้นแหละนานแหละเนี่ยผลพอที่ตัวไหนไข่เขาเนี่ย
เดี๋ยวถุงมีถุงใหญ่อยู่นี่ก็มี
ออกแล้ว
ถ้าว่ามันจะแตกแต่
ปลูกหลาย
พอหรือยัง
กาแฟน่ะมันเงือดไหล
อย่าไปเหยียบหลายผักสลัดนั่นปลูกบ่เป็น
หรือพ่อจะไปเก็บอีก
ไอ้
ให้มันเกิดนะ
อุ้ย
อีหลีจ้าแต่ว่ามันน้อย
กูก็ไม่เห็นเลยสู
โอ้โห
ตาเบือดหาแต่ก็ยัง
บินแล้ววะตีไปทางเขาแล้วบ่
เงือดหลาย
เงือดแห้ง
อืม
อืม
ปลูกเป็นแปะตั้งกำลังงาม
ดังตันโต
โอ้เพิ่นก็สิเอาขวบนี่มาเลยพอกะบ่เพิ่นก็ย่างมาส่งฮอดที่
ยังมาส่งหอดเรียนเออ
เรื่องที่
ดีละดี
ปลูกที่กินมีเงินให้เพิ่น
โอ้ยผักสลัดยี่สิบบาทมาแล้ว
เอ้ยกูบ่อยาก
กินเบิดบ่
ปื๊ดกูน้ำลายแตกเลยเรียน
ตอนแรกว่าจะให้ซื้อแต่สิบบาทแต่แล้วมันหลายเหรอ
หาซื้อผัก
เอ้ยเป็นตาแซ่บไปหาซื้อปลา
ไปหาซื้อผักรถ
ตรงละยี่สิบบ่
หาซื้อปลา
ถุงละสิบ
คนละสิบ
ตรงละสิบบาทโอ้
เออ
ยบ่ต้องปลูกแล้วนะ
บ่ต้องปลูก
เออนั่นอีบานกูว่าปลูกอีบานมา
ให้แม่นข่อยแล้วเลยเหรอ
เออ
ไปหาไปหาป้ามากินหมี่ยัง
อืม
รถบ่มีโอ้รถอันบ่คง
เอาสิ
ยายบ่มีเงินอันนี้แม่ยาย
เอาสิพาเอาสิไปพาไปซื้อเองดอกบานนั่น
เพิ่นมี
มีกระจายข้าวโพดเพิ่นก่อนเดี๋ยวค่อยเอาให้ได้ยายเด้อ เดี๋ยวจ่ายนำเพิ่นก่อน
โอ้ยเพิ่นเบิ่นเงินทอนดอกย่ายนั่น
ขาดกับเออขาดรับ
ไปไปเอามาทอน
แล้วขี้ข้านนับ
ฮั่น
ข้าวโพดสี่ถุง เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกก่อนเนาะ เออแหลก นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแล้วทายหลาย
ไม่ใช่หลาย
ห้า
อืม
ห้าใช่ไหม
อืมหา
เอารถ บอรถกระบะมาเว้ย
คนมาบ้าน
อืม
นั่งเป็นเจ้านายอยู่นี่ละมึง
โอ้มันแน่นท้อง ย่างไรมันไปสิไปบ่ไหว
มีสลัดกินเมียงปลาเด้อนี่
มันว่ามันมีของกิน
ไปหาปลาได้สวยกูอยากน้ำลายแตกเหรอ เป็นผักงาม
อืม เด้อใหญ่มันขาด
เออบ่มีดองดอก
ได้นับป่ะนี่
ดอกดอกอ้าว
เติมน้ำแล้วบ่มี
ไอ้สิหูน้ำมึงเนาะ
<laughs> นับเอาหะ
เออ นับได้เด้อ
นี่ดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
นับบ่เลย
นับกินก็นับอีก
เดี๋ยวหนึ่งหา
เดี๋ยวสิโทรมาอีกเด้อคันคันย่างก็คือว่าเด้อ
สแกนเก็บมาเลย ข้าวโพดนะบอบอย่าง
เออ บ่ย่างโอ้โห
ยังบ่ยัง ฮะ
ข้าวโพด
ปรากฏบ่ยังหรอบ่
บอ มันเนี่ยมีมีแต่ต้นได้นั่น
เอาเบิดบ่
เอาไปเลยเอาไปเลย
อยู่นั่นเขาอันนั้นเนาะ อยู่น้องคุยเขาหักตัวหนังเขามันตัว อันนั้นขาย
เอ๊ะ
แอมันนะนี่ก็หักออกแต่บ่ได้ขายเอาไปแจกเขา
เอ๊นะ
เออ
อ่าอ่า
เขาหักตัวนั้นขายอีก นะลูกพี่ลูกพี่ โอ้โห มันใส่อย่างเดียวดิ สุดยอดอีหลี
โอ้ได้พักแถมพอมักหลายเลยพุ่น
โอ้โห มาซื้อมาซื้ออีกเด้อบหลังนี่
ไปละ
จะได้พัก
เอาถุงใส่เลยล้างอยู่ว่า
บ่ต้องล้างบ่ต้องล้างเลย
บ่ต้องล้างบ่ต้องล้างมันแฉะมันแฉะเอาใส่ถุงเลยเออนี่
ก็เออมันแฉะ อืมมันค่าหัว บ่มีหยังมาฝากเงาะเลยโอ้ยเนาะ
ไปแจกกันกินเอา
อะ
เออเนี่ย
ขอบคุณหลายๆ
มันสิบ่เปื้อนกัน
เออปีกล้วยปีกล้วยเดี๋ยวเอาปีกล้วยให้กัน
แล้วพี่กล้วยก่อน
โอ้ พ่อมาอยู่เด้เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาปีกล้วยกันได้
เงือแท่ง
ได้เครื่องมันไปปลูกน้ำได้พี่น้องมาทีนี้
อืมแล้วหัวเครือมันไปปลูกเอาแนวมันนำ
มานี่ใส่เอาไป
นะ
แนวมัน
แนวมันแนวมัน
ใส่แม่
ฮะ
บ่บอนกินใส่
กูยิ้มจนว่ากูมึงอีก
<laughs> เอายีกเอาไปหลายๆรถ
พอแล้ว
แล้วแล้วมันหาหมูปลูกว่าเดี๋ยวเอาดินลงอยู่
กูสิพามาอีกเฮ็ดปลาเผามาพร้อม
อืม
เดี๋ยวจอดก่อนรถคนมันจอดก่อน
อัน
แล้วละรถขนมัน
อันนี้รถพ่วงขนมัน
โอ้
จอดก่อนจอดก่อน จอดกันตาจอดก่อนแป๊บเดียว
ไป
พาไปที่นี้
ไปกันเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
จ้าเออไป
ไปเชิดขอบคุณหลาย
เออเออ
มาล้างมากินนะนี่เออ
ๆเออเออเออเดี๋ยวเฮาสิซื้อมัน
เออ
จะ
อืม
เขาเสี่ยงมากของคืออยู่
เออ
มันมาคนเดียวก็ยากอีก
<laughs> แต่แล้วคนงามเนาะผัวก็เลยหึง
อืม ไปกันเด้อไปกันเด้อ
ไปไปไปโชคดีโชคดี
ไปไปจ้า
โอ้รถขนมัน หนาวบ่พญาวัฒน์ โอ้ผ่ากันสิรุดพ่อผ่าบ่ฮะนี่ โอ้
บ่ให้บ่ให้
โอ้เขือเทศไหม นี่นี่ตกลงกันก่อนนี่ อันนี้อันนี้เขตแดนด้วยพี่น้องนี่
อืม
อันนี้ <laughs> อันนี้มันล้ำมากครับของเพิ่นล้ำมากเนี่ยเดี๋ยวสิตกลงกับเพิ่นกัน
พอได้กินน้ำแน่วันนี้
ตกลงไปสิกินนะเพราะว่าทั้งพี่ปลูกแล้วบ่เกิดนะ
มันเป็นหยังมันโหดบ่
จักมันโหดมือบ่ดีบ่ ยายลี่ยังปลูกงามอยู่ว่าบ่ดู
มือมัน โอ้มือเย็น
สับลาบอยู่พุ่น ทั้งนี้ปลูกแล้วโหดเบิดเว้ย
คุณเด้
นี่สามสามงา
ตัวไม้
สามงาสี่งานี่ขอเด้อนี่โผล่มานี่
เอาเลย คุณแม่
นั่นวะถ้าพูดไม่งามจนว่า
งามแฮง เอาขี้ไก่ใส่น้อยๆน้อยๆเองนี่
อืม
ถ้าเดี๋ยวใส่ปุ๋ยอาณาเจ๊กอยู่
สวัสดีครับตัวกินจน
โอ้ยเอาฝุ่นน้ำมาเลยปลูกจมูกนี้
ลูกลูกค้ามาซื้อสลัดคอร์ด พอดีหมูเหลืออยู่น้อยๆครับนี่
โอ้บักเขือเทศแม่ใจงามเฮงแท้เนาะ เฮ็ดห่านให้มัน
หน่วย
เบิดแล้วเด้อพี่น้องสลัด
มีถ้าพี่มีอยู่
เออถ้าผุนมี โอ้ถ้าผุนสลัดสลัดยังกับพ่อใหญ่ท่าน
ฮะ
สลัดหยอใบหยอ
สลัดหยอง
ตอนเอียว
ผักกาดหอมเพิ่น
ผักกาดหอมเนาะ
เออผักกาดเออก็บางคนก็เอิ้นผักกาดหอม
อืม
เออ
สลัดครอส
การทางพุ่นมืดก็อวยมาทางพี่ก็ได้
อวยแน่นอน
อวยแน่นอนนะ
มันเอาลายอยู่วะ
ก็สี่สิบบาท
เอายี่สิบ
ฮะสี่
ไผ
ยี่สิบหรือสี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อกี่บาทนะครับ
ได้เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่ล่ะ
<laughs> เจ้า
เอายี่สิบบ่เอา
ยี่หรือสี่ มันก็ได้อยู่
เอาหมดนี่แหละหมดนี่แหละมันตัดได้เท่าไหร่
ว้า
เอาหมดเลยบอก
บ่
ครับเอาหมดเลย
เอาเอาเอาไว้กิน
เอาไว้ผมนะจะสามสี่ต้น
อ่าได้ได้ได้ครับได้ได้เอาเอาเท่าที่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ครับครับ
ของอีกอย่างอีก
ไม่มีคะน้าเหลือนี่
คณะ
นั่นเด้ขนาด
เรือบ่ตะแกะ
ฮะ
มีมีผุนงามเลย
มีคณะบ่ เออคณะมีครับเดี๋ยวให้เจ้านี้ตัดให้
มีมีอยู่บ่มีรีไปไหน
เยลี่มันไปเงื่อนบ่
มีอยู่นี่
โอ้มันบ่ได้
ใส่จักบาท ต้องมัดอยู่บ่
ใส่ถุงโหลด
สูงเลย สุดท้ายแล้วครับสลัด ยี่สิบสามสิบใส่สามสิบบาทบ่
อีกห้าคันนาด้วยเด้อ
คณะยี่สิบอีก ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะ
<laughs>
อ้าวลาพี่ลาน้องอีแม่เด้อ
เดี๋ยว จบคลิปก่อนพี่น้องสิหดผักต่อครับผม
หดผักต่อค่ะ
อยู่สวนตั้งแต่บ่คัดแจ้งจนตะเวนสิตกดิน
เฮ็ดบาปกล้องหลาย
ทั้งพุ่นก็คือการฝนมาตั้งแต่ตีใดฝน
คันคัน บ่คันมันฮู้เว้ามันว่าพอแล้วรำคาญแล้ว
พ
<laughs>
แต่ว่ากองฮู้เว้า
อแล้วว่าติเนาะ
เดี๋ยวคลิปหน้า
ดีแล้ว
คันมาก็บ่อยาก
ส่วน
ออกออกกลับบ้านบ่
อยู่ใกล้กันมันก็ม่วนได้เนาะ
เออเมียนตัว
แซวกันไปแซวกันมาอยู่นี่มืดมือ
บอยพ่อใหญ่เฮ็ดกระต๊อบอยู่นี่แหน่นี่พ่อได้นั่งน้ำแหน่เนี่ย นี่สิออกหญ้าคาซอยเนี่ย
นี่แม่บอกว่าเทศไหมอ้ายน่ะ
เออ หาหาไพ่เลยนะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ